ครับ
แต่คนสมมติ คนที่มันไม่ใช่ hardcore หลงผิดไปถึงเป่านกหวีดปี๊ดๆอยู่ข้างล่างเวทีเนี่ยแต่วันนี้เขาบอกว่าเขาเข้าใจแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเขาผิดพลาดไป เขาขอมาร่วม แนวกับเราได้ไหม อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้เสื้อแดงที่ไม่เห็นด้วยส่วนใหญ่พออธิบายแล้วเขาก็เข้าใจนะเท่าที่ผมเห็นดูในคลิปนะแต่ทีนี้พอ บางบางทีบางกลุ่ม ก็อยากจะลงเองอยากจะลงสมัครเองแล้วทีนี้ มันเราก็รู้ว่า มันลงแล้วมันไม่ชนะเห็นอย่างนี้นะน้องอิงนี่เขาเป็นคนละเอียดนะ
ครับ
พอ ผู้สมัครไอ้ที่กรรมการเขาเขาเขาเล่าให้ผมฟังนะพอกรรมการคัดมาเนี่ยพอมีข่าวว่าคนนี้เป็นงี้เนี่ยเขาเข้า Facebook ดูเลยนะ
อืม
ย้อนหลังไปเลยนะบางคนเขายืนยันไปที่กรรมการเลยว่า อันนี้ เป็น hardcore นะ
อืม
กรรมการก็ต้องเด้งถอยไปเลยนะ
ก็เห็นในคอมเมนต์ของแชร์ทอล์คของเราในวันนี้มีคนอยากได้คำตอบเยอะเลยค่ะว่าทำไมเราถึงเห็นอดีตสสหรือสสฝั่งตรงข้าม
นี่
ที่เพื่อไทยเนี่ยรับเข้าพรรคในช่วงนี้มันทำให้คนสงสัยว่าเอ๊ะจะแลนสไลด์จนไม่มองเลยเหรอว่าเอ้ยอุดมการณ์เนี่ยการกระทำของเขาเนี่ยในอดีตมันเป็นอย่างไรเนี่ยคุณโทนี่อาอาจจะตอบว่าผมตอบไม่ได้ต้องไปถามคุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคแต่ถามว่าถ้าเป็นคนที่ สร้างไทยรักไทยมาตั้งแต่แรกเป็นหนึ่งใน ดี เอ็น เอ เนี่ยเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย รู้สึกยังไงคะที่เอาคนต่างอุดมการณ์เนี่ยมาเข้าพรรคการเมืองช่วงนี้จะแลนสไลด์จนไม่ดูเลยเหรอว่าเขาทำอะไรมาในอดีตนะคะ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะ เท่าที่ผมฟังเขาประกาศมาแล้วเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากไม่กี่คนเลยนะ ที่เคยเป็นเคยเป็นเอ่อก็เคยไปดูไปร่วมงานกปปส
บอกน้อง
แต่ไม่ได้ขึ้นเวที เคยไปอะไรคือเอางี้ สมมุติว่าเราอยากเห็นประเทศเนี่ยนะ ปลองดองเนี่ยนะ บางทีเราก็คงต้อง เอ่อเข้าใจ เราต้องทำความเข้าใจ และเมื่อเขาเข้าใจเราแล้วเนี่ยเขาขอมาเป็นพวกเราเนี่ย ถ้าเราไม่ไม่รับเนี่ยเราจะเป็นเราจะไปจะจะปองจะจะ reconcile ประเทศได้อย่างไร อันนี้แต่ว่านะถ้าเป็น
อืม
hardcore เนี่ย มันก็ ไม่อยากฝืนความรู้สึกของ คนที่ร่วมต่อสู้อันนี้ไม่ดี
ครับ
แต่คนสมมติ คนที่มันไม่ใช่ hardcore หลงผิดไปถึงเป่านกหวีดปี๊ดๆอยู่ข้างล่างเวทีเนี่ย แต่วันนี้เขาบอกว่าเขาเข้าใจแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเขาผิดพลาดไป เขาขอมาร่วม แนวกับเราได้ไหม อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้ มันมีอยู่สามสี่ลักษณะที่เล่าให้ฟัง บางลักษณะก็มีเสื้อแดงเข้าไป ไปไป ไม่เห็นด้วย ซึ่งอันนี้เสื้อเสื้อแดงที่ไม่เห็นด้วยส่วนใหญ่พออธิบายแล้วเขาก็เข้าใจนะเท่าที่ผมเห็นดูในคลิปนะ แต่ทีนี้พอ บางบางทีบางกลุ่ม ก็อยากจะลงเอง
อืม
อยากจะลงสมัครเองแล้วทีนี้ มันเราก็รู้ว่า มันลงแล้วมันไม่ชนะอะไรเงี้ยนะอันนี้ตอนสมัยผมพี่นานะ ลงแล้วไม่ชนะเราก็ไม่ต้องก็ก็ต้องคิดว่า มาช่วยงานกันอย่างอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็ต้องคือ เอางี้ว่ามันมี รัฐมนตรีเนี่ย มีเท่าไหร่นะ สามสิบหกคนใช่ไหม
อือฮึ
สามหกคนแต่คนอยากไปเริ่มดีมีประมาณสามหมื่นห้าพันคน
<chuckles>
มันก็ต้องมีคนไม่ผิดผิดหวังบ้าง
ครับ
อืม
แต่
ถูกไหมฮะคนอยากเป็นสมัครสสเราส่งได้สี่ร้อยคน
ครับ
สี่ร้อยเขตเขตหนึ่งส่งได้คนเดียว ปรากฏเขตหนึ่งมีคนอยากลงสิบคน คนเก้าคนถ้าอธิบายหรือพูดกันไม่ดีก็ผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดา
อืม ครับ
นะครับแต่ว่า กรณีที่คนที่เคยอยู่คนละที่แล้วกลับมาเนี่ย ผมใช้วิธีผมผมผมเล่าให้ ลูกๆฟังนะ ว่ามันเงี้ยลูกเอ้ย เราจะปราบยาเสพติดเนี่ย เราต้องถือว่าผู้เสพเป็นผู้ป่วย สามารถเอ่อ ต้องรักษา เพราะนั้นผู้หลงเชื่อ ในเมื่อเขาไม่หลงแล้วเนี่ย ก็รักษาก็มาอยู่ด้วยกันมันไม่เห็นเสียหายอะไร
ครับ
แต่ถ้าผู้ค้าเนี่ยนะ
อืม
หรือผู้ผลิตเนี่ยนะต้องระวังนะเรื่องนี้ไม่ได้อันตราย
อืมๆ
อ๋อ
ๆ ๆ
มันไม่ใช่เป็นผู้ค้าไม่ใช่เป็นผู้ผลิตนี่นะ อ่าเห็นอย่างนี้นะน้องอิงนี่เขาเป็นคนละเอียดนะ
ครับ
พอ ผู้สมัครไอ้ที่กรรมการเขาเขาเขาเล่าให้ผมฟังนะพอกรรมการคัดมาเนี่ยพอมีข่าวว่าคนนี้เป็นงี้เนี่ยเขาเข้า Facebook ดูเลยนะ
อืม
อืม
ย้อนหลังไปเลยนะ
อืม
บางคนเขายืนยันไปที่กรรมการเลยว่า อันนี้ เป็น ฮาร์ดคอร์ นะ
อืม
อืม
กรรมการก็ต้องเด้งถอยไปเลยนะ
อืม
อืม
ขนาดกรรมการเตรียมจะประกาศแล้วนะเขาว่างั้นนะนี่เขาเล่าให้ผมฟังแบบ
อืม
อืม
พ่อลูก
อืม
ถอยเลยนะ
อืม
แต่ถ้าคนวันนี้ที่ไปยืนอยู่ข้างเวทีมีรูปไปถ่ายไปเตะท่าถ่ายตรงหน้าอนุสาวรีย์ตรงนั้น มันมันมันเหมือนผู้เสพยาเสพติดอะหลงผิด
อืม
รักษาได้ป่วยหายป่วย นะฮะ